สวัสดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันที่ 22 ถูกต้องหรือไม่ ไม่ทราบขออภัย ผมกำลังจะกลับบ้านนะครับวันนี้เป็นเรื่องเล่าบนหลังรถนะ พี่ชายหาอะไรเนาะพี่ชาย ได้อะไรบ้างนะพี่ชายเรา ผมกำลังจะกลับบ้านนะครับ หลังจากที่ไปส่งภรรยามาเมื่อสักครู่นี้ วันนี้ผมจะเอาเจ้า Kawasaki Ninja ZX-6R คันนี้ เข้าไปที่ศูนย์นะครับเพื่อที่จะทำการเช็คระยะ ครั้งใหญ่ เช็ควาล์วโน่นนี่นั่น อาจจะต้องทิ้งรถไว้ที่ศูนย์ เรียวโมโตสปอร์ต รามคำแหง มากสุดอาจจะประมาณสัก4วันนะครับหมายความว่า หลังจากวิดีโอนี้เป็นต้นไป รวมถึงการขับขี่ไปที่ศูนย์เรียวโมโต เพื่อนๆคงจะไม่ได้เห็น รถคันนี้ไปอีก 3-4 วันเลย <laughs> มันต้องเอาไปทิ้งไว้นะครับ ช่างเขาบอกว่า ต้องเอามาตรวจเช็คก่อนนะว่า มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนขนาดไหนเท่าไหร่ไอ้พวกชิมวาล์วชิมอะไรนี่แหละนะผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ แล้วผมจะใช้รถอะไรดีล่ะทีนี้ ผมไม่มีรถเลยนะครับ ใช่ผมไม่มีรถ แต่ว่าท่านพิสิทธิ์นะครับ สหายอันเป็นที่รักยิ่งของผม ก่อนหน้านี้ ตอนที่ผมขับรถ ไปหาเด็กหญิงปรางฉายที่จังหวัดนครปฐม ท่านพิสิทธิ์ เขาได้เสนอ ว่าพี่ เอารถ CB 500X ไปวิ่งทางไกลหน่อยไหมนะครับซึ่งผมไม่ได้เอาไป แต่วันนี้นะครับ ท่านพิสิทธิ์จะเอารถ Honda CB 500X มาให้ผมใช้ระหว่างที่เจ้ารถคันนี้ นอนพักผ่อนอยู่ที่ศูนย์เรียวโมโตสปอร์ต <laughs> ถูกต้องครับ ท่านพิสิทธิ์ให้ผมยืมรถ ผมโทรศัพท์ติดต่อไปหาท่านพิสิทธิ์ ขอยืมรถ CB 500X มายืม <laughs> ผมพูดยังไงเนี่ยขอยืม CB 500X มายืม ก็คือ ยืมรถเขานั่นแหละนะ ท่านพิสิทธิ์บอกว่าเอาไปเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้ ในเวลา 9 โมงเช้าที่จะถึงเนี่ยอีก1 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย ท่านพิสิทธิ์จะขับรถ CB 500X มาหาผมที่หอที่ตึก และเราจะขับรถ ไปศูนย์เรียวโมโตสปอร์ตด้วยกันนะครับ ท่านพิสิทธิ์จะขับไปกับผมที่นั่น หลังจากที่ผม ทิ้งรถไว้ที่ศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเดินทางกลับบ้าน ผมจะเดินทางกลับบ้านพร้อมท่านพิสิทธิ์ เวลาจะพูดแต่ละทีเนี่ย เจอหลุมเจอบ่อเจอเนิน <laughs> น้ำลายแทบจะขึ้นจมูกนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าไอ้เครื่องบันทึกเสียงของผม ไฟฟ้ามันจะหมดเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าผมเปิดเครื่องทิ้งไว้ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะ ก่อนที่จะเดินทางออกมาส่งภรรยาเนี่ยนะ ผมได้ตรวจเช็คอุปกรณ์ ที่จะต้องใช้ เบื้องต้นนั่นแหละครับผมมาเปิดดูเครื่องบันทึกเสียงมันยังมีแบตเตอรี่ มีไฟเหลืออยู่ และผมอาจจะกดปิดไม่สนิท ก่อนที่จะมาบันทึกวิดีโอนี้นะก่อนที่จะบันทึกเสียงตรงนี้ ผมตรวจเช็คดูแล้วนะครับ แบตเตอรี่มันยังเหลืออยู่ กำลังจะเสียบไมค์ต่อไมค์อ้าวเฮ้ยนี่เราลืมปิด ไม่ใช่ว่าลืมปิดหรอกปิดไม่สนิท ที่นี่น้ำท่วมนะ ตลอดนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ที่เขามาทำไอ้ รถไฟใต้ดินรถไฟฟ้าอะไรสักอย่างนี่นะแถวเนี้ย น้ำท่วมน้อยลงนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังก่อสร้างตรงนี้นะเขาแก้ปัญหา จุดนี้ไปด้วยในตัวหรือเปล่าไม่ทราบนะ แต่ว่าตั้งแต่เขามาเนี่ย น้ำท่วม ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อน ผมขับรถที่นี่ผ่านที่นี่ ทุกช่วงเวลามาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะฝนตกแดดออก เราพอจะจำสถานการณ์และ สถานที่ได้นะว่า ถ้ามันตกแบบนี้ ฝนตกแบบนี้ตกประมาณนี้ในช่วงเวลาแบบนี้ มันจะท่วมเท่าไหร่ มันจะท่วมแค่ไหน ตรงนี้พูด ก่อนที่จะมีการก่อสร้างนะครับ ผมจึงคิดว่า เขา คงแก้ปัญหา ช่วยแก้ปัญหาช่วยบรรเทา ในเรื่องของน้ำท่วมตรงเนี้ยตรงที่ผ่านมาเนี่ยไอ้พระรามเก้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ น่าจะทำไปในตัวด้วย หรืออาจจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเขตอะไรแบบนั้นนะ มาขอร้องว่าไอ้รถไฟฟ้าเนี่ย ไหนๆก็ทำขุดเจาะโน่นนี้นั่นแล้วช่วยแก้ตรงนี้หน่อยได้ไหม อะไรแบบนั้นเดี๋ยวจ่ายเงินจ่ายทองให้ก็คงจะคุยกันนะ อันนี้ผมเดานะครับ <laughs> ผมเดานะ แต่อย่างที่บอกไปนะครับตั้งแต่เขามาก่อสร้างนี่ ปัญหาน้ำท่วมตรงนี้บรรเทาไปได้เยอะเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับน้ำท่วมยังคงมีอยู่ อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อน แต่จำได้ว่าผมเคยเอา ZX-6R คันนี้ลงน้ำที่พระราม 9 ความลึกท่วมดิสเบรกมาแล้วนะครับ <laughs> ทำมาแล้ว รถไม่ดับก็บุญแล้วนะ แต่ยังว่าแหละครับท่อไอเสียมันอยู่สูงเลย ท่อไอเสียมันอยู่สูง เป็นท่อเดิมนะครับเดิมทั้งคันเลย และไอช่องที่มันอากาศเข้าเนี่ยมันอยู่หน้ารถเลยนะ เนี่ยมันอยู่ใต้เรือนไมล์ไปหน่อยหนึ่งเองเนี่ยท่อตรงเนี้ยนะครับเนี่ยท่อตรงเนี้ย เป็นท่ออากาศเข้าแล้วก็ยิงเข้ามา ในใต้ถังน้ำมันซึ่งเป็นกรองอากาศ เข้าไปสู่ลิ้นปีกผีเสื้อ และตรงเข้าสู่ห้องเผาไหม้ มันอยู่สูงอ่ะ มันก็ไม่ดับง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเล็กดีผมเห็นจอดกันละนาวเลยนะ ท่วมแต่ละที ฝนตกแต่ละที เสียบ้างติดบ้างโอโซ่ยานจังเลยพี่ชาย ตั้งโซ่หน่อยก็ได้นะ ผมไม่ปล่อยให้โซ่ยานนะครับ และ ให้ความสำคัญกับโซ่สเตอร์เป็นอย่างมาก มันแพงเหมือนกันนะ เปลี่ยนที เงินหายไป 3-4 พัน โซ่สเตอร์หากดูแลดีๆนะ อยู่ได้นานเลยครับ 3-4 ปีเลยอ่ะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ ถ้าคิดเป็นระยะทางดูแลดีๆนี่ได้เป็น 4-5 หมื่นโลเลยนะ ผมวิ่งได้ความเร็ว ประมาณสักเฉลี่ยอยู่ที่80 กิโลเมตรนะครับ เพราะว่าผมมี หมวกกันน็อกของภรรยาด้วย มันจะเป็น อุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับ ทำให้เราต้องใช้ความเร็วเท่านี้ และถนนโล่งๆแบบนี้นะเพื่อนร่วมทางใช้ความเร็วกัน 80-90 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ช้าบ้างเร็วบ้าง อาจจะมีเร่งเกิน เพื่อที่จะทำความเร็วเพื่อแซง แต่หลักๆแล้วถ้าเราวิ่งเท่าความเร็วเพื่อนร่วมทาง ไม่มีเหตุอะไรต้องรีบครับ นี่ อย่างเช่นผมตาม Ford Fiesta คันนี้นะครับ คอระคังมอม้า1325 กรุงเทพมหานครนะครับ Ford Fiesta สีขาว เราใช้ความเร็วที่ใกล้เคียงกัน ไล่ๆกัน หรือจะเรียกว่าเท่ากันก็ได้ ผมไม่จำเป็นต้องเร่งแซงอะไรครับ เพราะว่าเราทั้งสองคันใช้ความเร็ว อยู่ในระดับเดียวกัน เดี๋ยวไว้ดูสถานการณ์ครับว่าจะต้องแซงไหมนี่ไงผมก็แซงนะครับ แต่ถ้าเราใช้ความเร็วในมาตรฐานเรา ในตอนนี้ และมีเพื่อนร่วมทาง ตามมาข้างหลังด้วยความเร็ว หรือว่าส่วนใหญ่เขาวิ่งเร็วกว่าเราเนี่ย ให้เราหลบๆนะ เพราะว่าเราจะไปเกะกะเขานะครับ เหมือนเราเดินอยู่ในตอกในซอกในซอย ซอยหนึ่ง ที่มีเพียงแต่คนที่เดินสวนกันหรือว่าเดินไปด้วยกันได้ แล้วเราเดินช้าเนี่ยนะ คนอื่นเขาเดินเร็ว ถ้าเราเดินช้าเราควรจะหลบถูกต้องไหมใช่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากหลบ หรือว่าไม่อยากเกะกะชาวบ้านเรา ก็ต้องเดินเร็ว เท่ากับชาวบ้านเขานะครับตรรกะมันมีแค่นั้นแหละ เอารีบไปจ้ารีบไปหลังว่างนะฮะ ถามว่าทำไมเขาถึงไม่รีบออกมา มันดีแล้วนะครับมันดีแล้ว เขาอาจจะมองได้ไม่ได้ไกลมาก อีกประการหนึ่งผมอาจจะบังมุมกล้องหรือว่ามุมสายตาของเขาอยู่ ไอ้ไมค์เนี่ยนะ ไมโครโฟนเนี่ย โดนปากผมบ่อยมาก เพราะว่ามันอยู่ใกล้ปากเลยนะครับ โทษไมค์ไม่ได้นะต้องโทษปากตัวเอง เพราะว่าไมค์มันอยู่เฉยๆของมันนะครับแต่ว่าปากเราไปโดนเอง <laughs> ผมวิ่งได้เท่านี้นะครับเร็วกว่านี้มันอันตรายแล้ว ผมนัดท่านพิสิทธิ์ไว้9 โมงนะครับ แต่จริงๆแล้วนะเรียกว่าท่านพิสิทธิ์เขานัดผมไว้ดีกว่า ท่านพิสิทธิ์บอกว่า เอางี้9 โมงเช้า เดี๋ยวผมขับรถมาหาพี่ดีกว่า เขาว่าอย่างนั้นนะ เลยตกลงว่าเราจะไปศูนย์เรียวโมโตสปอร์ตรามคำแหงด้วยกัน จากนั้น ขับรถกลับมาครับ ไปส่งท่านพิสิทธิ์ ที่บ้านเขาก่อน และผมขับ Honda CB 500X ของท่านพิสิทธิ์ กลับมาที่บ้านผมครับ แผนเป็นแบบนี้แหละ ผมยังไม่รู้จะตอบแทน ท่านพิสิทธิ์อย่างไรดีนะ เรื่องที่เขาให้ยืมรถยืมลาเนี่ยนะ มันจะมีสักกี่คนที่ให้เรายืมรถเนี่ย จะขอยืม ZX-10R ของพี่แมนมันก็กระไรอยู่ <laughs> ถ้าถามว่าขอเขายืม เขาให้ไหมผมว่าเขาให้นะ ZX-10R SE แต่ประเด็นคือ รถของพี่เขา อยู่บ้านไม่ได้เพราะอะไร เดี๋ยวภรรยาของพี่เขารู้ <laughs> ว่าพี่เขาแอบซื้อรถคันนี้ไว้ ก็ว่าแบบนั้นนะ นะครับ ไปไหนเนาะสองบ่าวคันนี้ ข้างหน้านี่สันเซฟิโลไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เหมือนนะ เฮ้ยเซฟิโลจริงด้วยว่ะ เดิมๆทั้งคันเลยครับ หายากนะเนี่ย A31 เนี่ย A31 นี่ครับ ทำเป็นเล่นไปนั่นน่ะแรงนั่นน่ะ มันคือรถซิ่งในคราบรถบ้านนะครับ นิสสันเซฟิโล A31 แท็กซี่มาเร็วเพื่อนเอ้ยด่วนด่วนด่วน ผมต้องแซงรถเมล์คันนี้นะครับ มีรถเสียเว้ย ว้าว ตรงนี้มันเป็นภาพลวงตานะสำหรับคนที่ไม่ชินทางระวังด้วยนะครับ ผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นภาพลวงตาแบบไหน รู้แต่ว่าบางทีมันทำให้เราสับสนนะ <laughs> ถนนเส้นนี้รถซิ่งเยอะนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเป็นคนขับช้าอย่าได้วิ่งเลนขวาเด็ดขาด ระวังจะโดนสอยตูดได้ง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลางคืนนะ กลางวันไม่ค่อยเห็นครับ แต่มีอยู่แล้ว อากาศดีนะครับ เย็นๆสบายๆ แต่บอกตามตรงว่าผมหนาวนะผมรู้สึกว่าหนาวนะครับ มันเป็นอากาศที่ เหมาะมากเลย ที่เราจะขับขี่รถจักรยานยนต์เสพบรรยากาศ เอายังไงนี่ยังไงนี่ ช้าๆเอื่อยๆ ร้อนๆรถเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> ระวังนะครับรถบางคันจอดแบบไม่มีเหตุไม่มีผลก็มี แต่พอพูดถึงความเป็นจริงแล้ว เขามีเหตุมีผลนั่นแหละที่เขา ขับช้าชะลอ นะแต่เราพูดเป็นกึ่งกึ่งประชดไง จอดแบบไม่มีปลีไม่มีขุยอะไรแบบนั้นนะครับ โอ้นี่อะไรวะเนี่ย สวยดีครับสวยดี รถทุกคันมันมีเสน่ห์อยู่ในตัวของมันนะ ขึ้นอยู่ว่าคนคนนั้นที่มองไปแล้ว เราจะมองเห็นเสน่ห์มันไหม หรือว่าเขาจะมองเห็นเสน่ห์ของรถคันนั้นไหม อันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับมันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน ชุบชุบชุบ ผมมองว่ารถมันสวยหมดนั่นแหละ สวยคนละแบบ คันนี้เรามองว่าขี้เหร่ คนอื่นเขามองว่าสวย คันนี้เรามองว่าสวย คนอื่นมองว่ามันขี้เหร่ หรือว่าคันนี้ เรามองว่ามันขี้เหร่คนอื่นมองว่าขี้เหร่ แต่คนออกแบบ มองว่ามันสวย มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ มันเป็นเรื่องของมุมมองของแต่ละบุคคล แต่ท้ายที่สุดแล้ว รถมันก็คือรถ <laughs> มีล้อวิ่งได้จบครับ มีไม้กวาดด้วยอ่ะมีไม้กวาดกับถุงกอล์ฟด้วย รถขายไม้กวาด ขอแซงนะจ๊ะ ฝนไม่ตกแดดไม่ออกแดดออกออกอ่อนๆ ดีงามครับดีงาม ถนนนวมินทร์เป็นถนนที่มี สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างจะครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าโรงพยาบาล หรือต่างๆนะ ถือว่าครบครันอยู่ รถไม่ติดเท่าไหร่นะครับหมายถึงตั้งแต่ที่ผมเลี้ยวมานะ ตรงนั้นน่ะ <laughs> จนถึงสามแยกคูบอน ไอ้สามแยกข้างหน้าน่ะ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับจะไปติดอยู่ข้างหน้าเนอะวันธรรมดาก็ติดยาวอยู่บางที ผมขับรถใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ เย้ วันนี้ไม่ได้แวะกินบะหมี่นะ เพราะว่าเมื่อเช้าสีภรรยาทำ อาหารเช้าให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ ผมใช้เวลาไม่นาน ผมมาถึงที่หมายปลายทางแล้ว การจราจรไม่หนาแน่น สะดวกสบาย มีกระรอกด้วยเว้ย เอาล่ะไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้ ขอให้ท่าน มีความสุขในทุกๆวันสวัสดีครับ